ค่ะวันนี้มาตากอากาศนะคะ
อย่าเพิ่ง มาแล้ว เอาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาตากอากาศนะคะ
ตากอากาศที่ไหนคะ
บางปูค่ะปาตี
บางปูค่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะ
น
มีปลาหลายแบบ
ปาตีนปาตีนปาตีนมีกระปูด้วย ปาตีนตัวใหญ่
ปลาตีนตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
วันนี้มี มี วันนี้มีตัวน้อยมาด้วย ชื่ออะไรครับคนนี้
นะครับตา
คนนี้ชื่ออะไรครับ
นะครับครับ
ฮะ ไป นี่แล้วก็เดินมาลุยทาง ทางที่เขา ทางนู้นก็เดินได้เห็นไหม เขาเดินได้หลายทาง
น่ารักเก่งนะพี่นะ
อืม
นอนได้
น้ำไหลแรงเนี่ยน้ำกำลังลง
ไหน
เดินดีๆนะ เดินตรงกลางนะ หล่นลงไปนะ หล่นลงไปนะ เดินตรงกลาง
ไปตรงนู้นไม่ใช่เหรอทางไปตรงนั้นนะที่เคยไปอ่ะ
ใช่ใช่
น้ำลงอ่ะ
น้ำไหลแรงแรง มันลงได้เหรอตรงนั้นน่ะ เป็นทางธรรมชาติ เจอตัวอะไรมั้งยังคะ อ๋อทางมันยาวไปไกลนู่นเลย แล้วก็เป็นทางหน้ากว้างอย่างเงี้ยยาวไป อันนี้มีบันไดลง เดินไป เดินไปดูน้ำได้ อ่ะลงทางนี้แล้วไปขึ้นทางนู้นดีกว่า มา ไดโนจับมือ มาอ่ะ มา มา
ตกน้ำ
ตกน้ำ
ตก
กลัวเหรอ
ใช่
กลัวตกน้ำไหม
ตา
กลัวไหม
เจ๊เจ๊น้ำตาก้ม
น้ำนะระวังตกน้ำ บอกสิ
ตาก้มดู
เออ โดนตกน้ำเลยนะ
กับ
อ๋อ ค่อยๆก้าว ไหนปู
นี่ไง
นี่นี่มีปูนะ ไดโนดูปูเห็นปูไหม
ปูไหม
เห็น
นั่นไงสีฟ้า ปูสีฟ้า
ปูสีฟ้าหายากนะไม่เห็น
นั่นไง มีตั้งหลายตัว
โอ้ยอยากจับน้ำมากเลยอ่ะ
เอามือจับสิ ลองจับดูสิน้ำเย็นหรือเปล่า
เฮ้ยเสียวไม่ตัวอะไรงับเข้ามา
จับสิ น้ำเย็นไหม เอาขาย่อนสิ เอาถอดรองเท้าแล้วขาย่อนไป
อะไร
ถอดรองเท้าแล้วขาย่อนไปสิ นั่งลงไปเลยถ้าจะจับอ่ะ
รองเท้าแล้ว
จะถอดทำไม
ไดโนไม่
จะลงน้ำเหรอ
ไดโนไม่ต้องครับน้ำเดี๋ยวตกตกน้ำ
เอามือเอาก้มลงไปสิข้าวหอม เอาไดโนก้าม
ไปเห็นก่อน
เอาไดโนอ่ะ ก้มลงไป ร้อนไหม
นอน
ร้อนอะไรไม่จับเลย เอาลงไปสิ เดี๋ยวป้าดึงเสื้อไว้เอาสิ ไดโนลงไปสิ
ร้อน ร้อนอยู่นะ
อ่าจับมือน้องหน่อยว่ามันร้อนจริงไหมเอามือเย็นๆจับอย่าเอาอย่าขาหย่อนลงไป
ปูงับขานั่นน่ะ มาจับดู
เงา
ร้อนไหม
ฮ้อนครับ
มันแรงน่าเล่นนั่งเก่งมากเลยใช่ไหมเนี่ย
อืมเอาน้ำถลายออกทะเลนี่
ตรงนี้ลึกอยู่นะ
อืม
ไปครับไปครับไปเดี๋ยวมีตามหลังแม่
อ๋อ
โอ้มันนอนดีตั้ม ทำงาน
ที่ไหน
นุ้ย
ปตีเลยเหรอปตี
อืม
ไอ้ที่เก็บ
นี่เขาปลูกต้นป่าเนี่ยต้นแบบนี้เขาเอามาปลูกกัน
ไปตัวกัน
ต้นต้นป่าต้นต้นเขาเรียกต้นอะไรอะต้นแสม
เสียงกบ
ไป ไปค่ะ
งานงานนี้เป็นดี
ทางนี้ครับ
ยับ
ทางนี้ไปเอง ไปทาง
โลก
ตรงมันมีนกตรงนี้ขึ้นไปเฉยๆอ่ะ
อ๋อทางนั้นก็ลงได้
อ๋อ โอ้
นี่เราขึ้นทางนี้ดีกว่า
ย
ทางนี้หนู
ลงครับไปเลยค่ะ
น้ำที่สูงเนี่ย นี่ ปตี
โอ้ยดูต้นไม้มันลอกไงเห็นไหม มันลอกเห็นไหม
เฮ้ยมันเหมือนมีรอยน้ำอย่างเงี้ยเลยมันคืออะไร
น้ำมันขึ้นมาถึงนี่เลยใช่ปิดตรงนี้หมดเลย
น้ำมันถึงนี่เลยเหรอ
ไม่รู้เอาหมวกมาให้หมามีมาลูกมามันบัง
ดู
มันบังทางน้องอ่ะ
นี่ปลาเต็มเลยข้าวหอม ปลาตัวเล็กๆ
ไปแล้วขึ้นบันไดได้ไหม
ง่าย
มาจับมือมา
เอาอะไรมาขึ้นได้ก่อน
ทะเลตรงนั้นไปเห็น
ก็คือทะเลนั่นแหละน้ำมันลงไปหมดแล้วเห็นไหม
ไอ้
ไปปะล่ะโน
ตายอันเด
ทะเล
น้ำลงไปนู่นหมดแล้ว
ทะเล ทะเล ทะเล
อันนี้ตาย ชอบ คุณเล่
โนมันนี่เร็ว
อยากเล่น
นี่น้ำมันไหลออกไปให้เห็นไหมนี่ เนี่ยน้ำมันไหลมาเป็นทางเลยเห็นไหม ออกทะเลไปเลย ระวังตกลงไปนะเรโนนะ เกาะดีๆนะ
อ่ะทางนั้นสุดแล้วเหรอ
อืมน่าจะมีแค่นี้ ใช่ไปตรงโน้นเราต้องเดินไปตรงโน้นแล้วลุยไป
เมนูมาทางนี้ครับลูกไป
มาแล้วออกแล้วตรงนี้มันหมดแล้ว
เมนูครับตามไปเองครับ
โอ้ยน้ำน่า เอาห่วงยางสักห่วงลอยได้เลย หืม
มาถ่ายแบบได้เลย
เออเพราะว่าวิวสวยนะ
เดี๋ยวทำแบบท่าก่อน
ใช่สวยนะเนี่ย
โอ้ย โอ้
นี่ดูต้นไม้มันเห็นไหมเขาหอมต้นไม้มันโดนลมพัดจนมันเป็นรูปนี้เลยมันเอ็นหมดเลย
ลมแรง
ทุกต้นเลยเห็นไหมมันเอ็นเห็นไหมมันเอ็นหมดเลยเพราะลมมันแรง
ต้นไม้หนามากเลยดูดิ
ใช่เนี่ยรากมันเห็นไหม รากมันพุ่งขึ้นมา มันโดนลมพัด
เดี๋ยวเราได้ตก
โดนลมพัดจนเอ็นหมดเลยทุกต้นเลยอะ ระวังนะ ไม่มีต้นไหนไม่เอ็นเลย
อุ้ยปู ปูกับพ่อเราสามตัว
ใจลูกมันได้นี่ ได้
จับมือน้องไว้นะคะ
ป้าแพงอยากไปตรงนู้นนะสีจันทร์อ่ะ
ใช่ก็เดินเลยเดี๋ยวเราก็เดินไปทางนู้นไง
ซื้อของกินก่อนได้ไหมป้าแพง
ได้
ไปครับไปเดิน
ไปซื้อของกินก่อน ไหน ไหนไหน ไหน
โอ้โหเล็ก
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดินอีกเดิน
ตัวใหญ่มาก
เดินเดินเดิน Rasa rom lu, rasa rom, mending aja rom. Rasa rom. เรียนดิไม่ไม่มีอะไร มาทางนี้ไม่ขอบแล้วทางนี้ลูก ที่เขาเดินข้างหลัง
นี่ไงตัวใหญ่ไหมล่ะ ข้าวหอมนี่กำลังลงน้ำ
ไอ้ใหญ่สีจันทร์สมัยเด็กใหญ่กว่านี้
ใช่ก็เดี๋ยวนี้มันก็ตายหมดแล้วอ่ะสมัยเด็กๆแล้วมันตัวเท่าขา
อืม ไม่เคยเห็นเราตัวเล็กแค่นั้นไม่เคยเห็นที่จะตัวใหญ่
อุ้ย
โน่นลงน้ำไปเห็นไหม
ๆมันสู้กันมันสู้กันนู้นสองตัวนั้นมันสู้กัน นู้นเดินเดินเดินเห็นไหมมันสู้กันนู่น ไปใกล้ๆดิ
ไหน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 ขอดูซิมันสู้กันอยู่ตรงไหน
นู่นตัวนู้นตัวใหญ่ งานสู้กันอยู่อะไรเห็นไหมถอยหน้าถอยหน้าถอยหลัง
โอ้ยนั่นนั่นมันสู้กันมันสู้กันเห็นไหม
ถอยหน้าถอยหลังอยู่ ถอยหน้าถอยหลังเนี่ยตัวนี้ใหญ่ใหญ่มากเลยหอมเนี่ย
ปตีนลูก
นอนอยู่เนี่ย เห็นไหมตัวใหญ่ไหมตัวเนี้ย
ใหญ่เท่าตัวนู้นอ่ะป้า
ไหนมันสู้กันอยู่ตรงไหน
ยังไงเห็นไหมถอยหน้าถอยหลังอยู่น่ะทะเลาะกันอยู่
มองไม่เห็น
เห็นไหม
ไหนอะอยู่ตรงไหนของกล้อง
เฮ้ยปตีนทำไมเป็นงั้นอ่ะมี
ตรงไหนของกล้อง
นะ
ไม่อาหารมัน
ตัวใหญ่มากอ่ะ
นม บู
แล้วนี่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 
อืม
น่ากลัวหนูเกลียดปตีน
มันสู้กัน
อืมสู้กันมันสู้กันในโนยา
นั่นไงนั่นไงมันสู้กัน
อุ้ยทำไมมันมีครีบไอ้นี่เลยอะมันปาตีมันมีครีบข้างหลังด้วยเหรอ
ที่
ไหนอะ
ไม่เคยเห็นเลยนะมัน
อยู่ใน
แล้วแต่พัน
มีเนาะ
น้ำเนี่ย
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงมันมีครีบข้างบนเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม มันมีเออมันมีหลังมันอะทำไมไม่เห็นเคยเห็นเลย
อ๋อมันอาจจะมีนี่มันอาจจะแย่งชิงอาณาเขตหรือเปล่า
ในโน่นเดี๋ยวหล่นลงไป
หนูเจอปูข้างใต้เนี้ยเต็มเลย
โอ้ตัวนี้นอนเฉยเลยอะตายหรือเปล่า
ที่ชูดูรู
ไหนอะ
ไม่ตายหายใจอยู่